สนับสนุนโดย Google Chrome เว็บคือสิ่งที่คุณสร้างสรรค์
การเดินทางของศิลปินพอมาถึงจุดหนึ่งมันก็เติบโตขึ้นมากับตามวัย วันนี้เราเดินมาไกลแล้วมันก็จะพูดถึงเรื่องทางนี้มากกว่าไม่ได้ไปพูดถึงความลำบากที่เราผ่านมาแล้ว
ถึงคนไม่เต็มแต่พวกเรามาด้วยใจคนไทยส่งเสียงหน่อยนะ
แล้วมีไหมอ่ะบางทีมันคิดเพลงสดมากแล้วบางทีมันลืมอ่ะเปอาจจะเคยพูดมาแต่ขันจำได้อะไรเงี้ย
ฮะ มีครับมีหลายรูปแบบครับบางวันก็เป็นบางอันก็เป็นแบบนั้นคือมัน
ครับ
อืม
กรรมวิธีการผลิตเพลงมันมันไม่ซ้ำเดิมเลยส่วนใหญ่
ครับ
บางทีก็ฝันแล้วก็ตื่นมาแล้วก็จดเอาไว้
<laughs> ฝันฝัน
<laughs> ต้องจดไม่งั้นลืม
บางทีมันอาจจะเป็นแบบว่าพูดแสลงอะไรแบบเด้งอะไรแล้วอันนี้ก็คิด
อ่า
คือมันจริงๆแล้วมันเป็นภาษาพิสดารนะ
เออ
เออ
คือมันคือเป็นภาษาที่เรียกว่าพวกเรา invent มันขึ้นมาคือภาษาไทยภาษาอังกฤษที่มันไม่ผสม
อ่า
คือแล้วก็แปะ
กันแบบ เด้ง baby เด้งเงี้ยมันคือแบบมันคืออะไรเด้ง baby เด้ง
อ่า เออ
แต่ว่าเวลาเราฟังแล้วมันแบบมันคือเวลาเราพูดกันเราพูดกันแบบนั้นคือเวก็จะพูดภาษาไทยภาษาอังกฤษคำหนึ่ง
ครับ อืม
บางทีเดย์ก็พูดมันกลับตาลปัตรคือผมมันก็เรียนภาษาไทยจนไม่ยังไม่แตกฉานก็ต้องไปอยู่ที่นู่นเหมือนกับเดย์
ฮะ ครับ
แล้วก็ไปเรียนภาษาอังกฤษยังไม่ทันแตกฉานก็โตขึ้นมาแล้วมันก็เลยจะพูดทั้งสองอย่างผสมกันแบบมั่วๆมันก็เลยเป็นภาษาใหม่ขึ้นมาซึ่งเวลาใครพูดออกมาอย่างอย่างเวพูดมาแบบเด้ง
ครับ
baby เด้งคือ มันเป็นแค่ฝรั่งที่ถึงจะคิดได้คำว่าเด้ง baby เด้งเงี้ยคือคนไทยมันไม่มีใครมาพูด
อืม อืม คนไทยก็ไม่รู้จะใช้คำว่าเด้งกับอะไรแล้วใช่ไหม
อ่าใช่เราก็เลยแบบเฮ้ยเออเจ๋งดีกว่าเด้ง baby เด้งเอามาทำเพลงดีกว่า
เด้ง baby เด้ง baby อ่ะเรามาเด้งเรามาเด้งเรามาเด้ง baby
เราทำแบบว่ามันพิสดารจนมันโอเคเว้ยมันก็ซาวโอเคนี่หว่า <laughs> คือผมว่าบางทีเขาอาจจะไม่เข้าใจด้วยซ้ำ
ตั้งแต่วันนั้นเพลงแรกที่บอก character ของแต่ละคนว่าแต่ละคนเป็นยังไงวันนั้นถึงวันนี้ character เราได้เปลี่ยนไปบ้างหรือเปล่าครับ
คือฮิปฮอปมันเหมือนกับรายงานข่าวเกี่ยวกับตัวเองซึ่งถ้าวันนี้เราเดินมาไกลแล้วมันก็จะพูดถึงเรื่องทางนี้มากกว่าไม่ได้ไปพูดถึงความลำบากที่เราผ่านมาแล้วอะไรเงี้ยอย่างเพลงเก่าๆก็จะได้ยินเรื่องความลำบากเรื่องชีวิตบ่นเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรที่ไม่แฟร์สำหรับเราพอพอเราเดินมาข้างหน้าเราก็จะทำเพลงอีกแบบนึงอย่างเพลงสุดขอบฟ้าที่เราทำกับน้าแอดคาราบาวมันก็เป็นตัวเราซึ่งตอนเด็กๆเราก็รู้สึกแบบนั้นอยู่แล้วคือเรารู้สึกอยากจะสู้เพื่ออะไรสักอย่างนึงมันเหมือนกับเราไปทำอะไรสนุกสนานเราก็เลยยังไม่มีเวลามาทำเพลงที่มันซีเรียสขึ้นพอมันโตขึ้นมาเราก็เลือกที่จะทำ
ตรงนี้ ครับ อืม ครับ
ไปให้สุดขอบฟ้า
เหมือนกับได้โชว์ progress ของการเดินทางของศิลปินอะไรเงี้ยว่า
ครับ
พอมาถึงจุดหนึ่งมันก็เติบโตขึ้นมากับตามวัย
คาดเข็มขัดติดเครื่องยนต์และเตรียมตัวพร้อมทะยาน จี พี เอส
เราเห็นได้ชัดเจนที่สุดก็คือว่าพวกคุณเนี่ยคือวงอินดี้สามารถทำงานกับใครก็ได้มันมันมีจุดเริ่มต้นตรงนี้ได้ยังไงอะครับ
เราก็เริ่ม step มาจากการเริ่มขายเองตามร้านนู้นร้านนี้จนคนเริ่มสนใจมาจุดหนึ่งเราก็เลยโดนทาบทามด้วยกันคนอยากจะจำหน่ายให้เรามีคนจัดจำหน่ายเราก็เลยเออเริ่มทำเป็นบริษัทจริงจัง
ขอผมจับขอผมทัชเรามันตักพี่สักพัก
เราก็ย้ายที่ขายนะ
ใช่เพราะว่าแต่ละพอแต่ละอัลบั้มเขาจัดจำหน่ายใช่ไหมครับ
อืม
เราต้อง make sure ว่าอัลบั้มต่อไปมันต้องเดียวที่ดีกว่าเพราะฉะนั้นเราก็ย้าย
เราก็ย้ายไปย้ายมานั่นคือวิธีที่เราทำคือมันก็คงไม่มีใครย้ายคนจัดจำหน่ายบ่อยขนาดเรานะ
การดีลธุรกิจแบบนี้แล้วเราจะทำยังไงให้ให้เขาเชื่อในตัวเรา
มันมันจะเป็นจากผลงานของเรา
ครับ
แล้วก็ attitude ในการคุย
ครับ
คือเราก็จะไม่ค่อยยอมใครกันสามคนถ้าเกิดสามคนรวมพลังแล้วคุยกันมาก่อนเดินเข้าไปในห้องประชุมเรามีไอเดียในหัวแล้วเราอยากได้อะไรแต่ถ้ามันไม่เป็นแบบนั้นเราก็จะไม่เอาแล้วเราก็ไม่กลัวที่จะปฏิเสธเพราะเราถือว่าเอ๊ะมันไม่
ครับ
personal เดินออกมาจากห้องเราก็ยังคุยกันเป็นเพื่อนกับเขาได้
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดมันไม่ลงตัวแล้วเราจะไปตกลงกันทำไมว่า
ครับ
จะทำงานด้วยกันอะไรเงี้ย
Yeah, I'm talking to you. Yeah, I'm talking to you.
ถามจริงว่าถ้ามองถึงตอนเนี้ยสิบปีผ่านไปแล้วใช่ไหมครับวันนั้นคิดไหมฮะว่าเราจะมาเป็นอย่างเงี้ยทุกวันเนี้ย
คือถ้าถ้าถ้าหวังถ้าคิดไหมว่ามันจะเป็นอย่างเงี้ยคงไม่ได้คิดแต่ฝัน
เออ
ฝันแน่ๆครับ
อ่า
คิดเหมือนกันเดี๋ยว
ฝันแน่ ฝันแน่ๆครับว่าแบบโอ้สักวันหนึ่งเราต้องอย่างงู้นอย่างนี้คือฝัน
ฝันอะ คือเวลาปาร์ตี้กันอยู่บ้านอะไรเราก็จะแบบว่าเฮ้ยเราเล่นคอนเสิร์ตกันดีว่าเป็นยังไง แบบเลยก็เล่นคอนเสิร์ตเหมือนตอน
<laughs> มีการซ้อมซ้อมกันก่อนด้วย
มีกระจกด้วยนะมีกระจกด้วย
เด็กๆแบบเล่นคอนเสิร์ตเอ้ยอย่าดึงอย่าดึงอะไรอย่างเงี้ยเหมือนตอนเด็ก ก็ฝันมันฝันไว้ไกลอะฮะเราฝัน
อ่า
ฝัน
ไว้ไกลแต่ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมันจะมาได้
ตอนนี้ครบรอบสิบปีแล้วกำลังจะมีการ celebrate อะไรยังไงบ้างไหมครับครบรอบแล้ว
คอนเสิร์ต
ก็เดี๋ยวตุลาวันที่ยี่สิบเก้าครับก็เราก็จะมีคอนเสิร์ตใหญ่
ชื่อว่าไทเทเทนนะเป็นคอนเสิร์ตในฝันที่เราคิดไว้
ครับ
ว่าเราอยากจะทำคอนเสิร์ตแบบนี้มี performance มีวงมีส่วนประกอบของหลายๆอย่างก็ยังไม่อยากบอกมากก็เรามีวงออร์เคสตราด้วยนะครับแล้วก็
โอ้โห
ก็ลองดูว่าจะเล่นกับฮิปฮอปยังไงก็ต้องมาชมกัน
ครับ
Hey yo, Dave, อะไรวะ Don't front, man. เราเล่าดีวะ
แล้วนี้นะฮะต้องขอคุณคุณเวนะครับคุณขาและคุณเดย์ด้วยนะครับ Thaitanium ที่มาร่วมรายการของเราแล้วมาสร้างแรงบันดาลใจให้กับท็อปแล้วก็รายการ The IDOL ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ครับครับครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
การเดินทางของศิลปินเนี่ย มันขึ้นลงมันก็ดิ่งได้เหมือนกัน
ไปให้สุดขอบฟ้า จะไม่มองย้อนมา
เพราะฉะนั้นต้องทำงานให้มากที่สุด
เป็นยังไงกันบ้างครับกับรายการ The IDOL คนบันดาลใจของเราในค่ำคืนนี้นะครับทั้งเรื่องราวที่น่าสนใจของ สาม หนุ่มฮิปฮอปวง Thaitanium รวมถึงช่วง iSocial และ Tribute ด้วยนะครับวันนี้เวลาของท็อปและรายการ The IDOL ก็หมดลงแล้วกลับมาเจอเขาได้ใหม่อาทิตย์หน้าตอนห้าทุ่มครึ่งที่เดิมนะครับทาง โมเดิร์นไนน์ ที วี คืนนี้ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ
มันเป็นห้องอพาร์ตเมนต์นะครับ
เปลี่ยนมุมไปเรื่อยเดี๋ยวนั่งโซฟานั่งโต๊ะกินข้าว
เปลี่ยนมุมไปเรื่อย ยิ่งทำยิ่งสนุก
มันจึงเป็นความรักที่
มีอะไรก็ขนมา ใครมีกล้องอะไรก็เอามา
จริงๆ headphone ที่ใช้นี่คือเอาเทปกาวเนี่ยพัน
พัน